ธรรมะคิดเองไม่ได้นะครับ จะไปนั่งตลอดชาติ ไม่มีทางที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้เลย จึงต้องได้ฟังได้ศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน ผู้ที่เห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงนะครับ ท่านจึงไม่ย่อท้อ แม้ว่าจะนานเพียงใดก็ตาม แต่เป็นหนทางที่ถูกต้อง ท่านก็จะดำรงอยู่ในหนทางนี้ครับ
จากความเห็นมาเนี่ย ส่วนใหญ่นี่การนั่งนี่ก็ไม่ใช่ว่านั่งหลับตาเฉยๆนะคะ การนั่งนี่ก็ว่าให้ดูจิตเราว่าเป็นอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงยังไง มีการเกิดดับยังไง หมายความว่าอย่าง อย่างที่เคยทำนะฮะ อย่างธาตุกรรมฐานเนี่ยนะคะ ก็เราก็จะดูภายในร่างกายของเราเนี่ย เอ่อ ความแข็ง ใช่ไหมฮะ ความแข็ง เอ่อ มันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ นะ อย่างดินนี่ก็พวก พวกกระดูก พวกอะไรตับไตไส้พุงเราต่างๆเนี่ย ก็ ก็ถือว่าเป็นธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำนี่ก็พวก
นะฮะว่ามองดูว่าอย่างท่านปัญจวัคคีย์เนี่ยนะฮะ ท่านก็สำเร็จอภิญญาโดยใช้สมาธิเนี่ยโดยไม่มีพระธรรม
ท่านปัญจวัคคีย์นะคะ องค์แรกคืออัญญาโกณฑัญญะ
ครับ
บรรลุมรรคผลหลังจากที่ฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
เพราะว่าท่านมีสมาธิที่ดีแล้วท่านถึงจะได้วิปัสสนาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ขณะนั้นมีการฟังเข้าใจสำคัญที่สุดคือเข้าใจค่ะ ขณะนี้นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องสมาธิ ถ้าศึกษาแล้วจะทราบว่าสมาธิหรือเอกคตาเจตสิกเนี่ยค่ะเกิดกับจิตทุกขณะ ใครจะไม่ให้เอกคตาเจตสิกเกิดไม่ได้เลยค่ะ เป็นสภาพธรรมะที่ต้องเกิดกับจิตมีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่า พระปัญจวัคคีย์ในขณะนั้นไม่ได้ไปเจริญฌานหรืออะไรเลย แต่ฟังพระธรรม และเมื่อจบพระเทศนาก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน
ใช่ฮะหมายความว่าสมัยที่พระพุทธเจ้าที่ท่านยังไม่ตรัสรู้อะฮะท่านก็ไปเรียนกับพวกปัญจวัคคีย์
ปัญจวัคคีย์เป็นศิษย์ที่อุปถากระหว่างที่บำเพ็ญทุกขกริยา มีห้ารูปด้วยกันเป็น ปัญจวัคคีย์คือว่าพวกนี้มีห้าคน
มีสององค์ใช่ไหมฮะสององค์ฮะอาราดาบสนะฮะ
ไม่ใช่ปัญจวัคคีย์ค่ะอาลารดาบส
ไม่ใช่ นั่นฮะสององค์สอง
กับอุทกดาบสค่ะแต่จากการที่ได้สะสมบารมีมาทรงทราบว่าไม่ใช่หนทาง
สอง ครับก็หมายความว่าทางสมาธิที่พระพุทธเจ้าที่ได้มาก็ได้มาจากสองสองดาบสนี้แล้วเสร็จแล้วท่านพระองค์ท่านถึงมาเจริญวิปัสสนา
แต่สองดาบทไม่ทราบนะคะ
ได้ฌานที่
คิดว่านั่นคือการหมดกิเลส ถึงกับขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอาจารย์สอน
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าผมหมายความว่าสมาธินี่ไม่จำเป็นจะทำฮะ
เพราะฉะนั้นสมาธิไม่ได้ทำให้เกิดปัญญา เพราะว่าถ้าเกิดปัญญาอาลารดาบทต้องเกิดปัญญาแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับไม่ใช่ฮะเข้าใจหมายว่ามีมีอยู่สองส่วนฮะ
ค่ะ ต้องมีผู้ที่ตรัสรู้ก่อน
มีสองส่วนคือมีสมถะกับมีวิปัสสนาสมถะนี่ไม่ทำให้เกิดปัญญา
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นปัดเรื่องอาลา
ไม่จำเป็นต้องมีพระธรรมไม่ใช่เหรอฮะ
อาลารดาบทออกไป
ครับ
พอถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ถ้าไม่ตรัสรู้จะทรงแสดงพระธรรมได้ไหม
อาจารย์ผมขอถามนิดหนึ่งคือเอาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัตินะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างอุทกดาบสหรือดาบสก็ได้ หรือฤาษีอื่นๆก็เยอะแยะ ที่อาจารย์พูดว่าผู้ที่จะทำสมถะให้จิตสงบนี่ ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาเห็นโทษของโลภะเห็นโทษของโทสะ ใช่ไหมฮะ แต่ก่อนหน้านั้น มีผู้ที่ทำสมาธิ จนกระทั่งได้ฌานได้ปัญญาโดยที่ เข้าใจผิดว่าการทำสมาธิเพื่อจะไปถึง ปรมาตมันอาตมันหรือถึงพระผู้เป็นเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่ก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติพวกนี้ไม่ได้เห็นโทษของโลภะ ไม่ได้เห็นโทษของโทสะแต่จิตเขาก็สงบระดับหนึ่งได้ฌานได้ถึงอัปปนานะ
ต้องเห็นโทษค่ะ
ต้องเห็นโทษด้วยนะฮะ
ค่ะต้องเป็นกุศลด้วยต้องเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตไม่อย่างนั้นอบรมเจริญสมถภาวนาไม่ได้เพราะเหตุว่ารูปาวจระจิตนะคะหรือแม้แต่อัปปนาสมาธิหรืออุปจารสมาธิต้องเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตโดยตลอด
ครับแต่ตอนที่เขาไปนั่งทำสมาธิ จุดมุ่งหมายเขาไม่ได้มี
อย่างน้อยมีปัญญาระดับที่เห็นโทษของโลภะค่ะ
ครับ
ถึงจะเจริญสมถภาวนา ถ้าไม่เห็นโทษไม่ต้องเลยค่ะเพราะเหตุว่ายิ่งมีรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าพอใจเท่าไหร่ก็สบายดีแล้ว
เพราะฉะนั้น บุคคลทั่วไปนี่มานั่งทำสมาธิ ก็เสียเวลาเสียประโยชน์เปล่าใช่ไหมฮะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าสมถภาวนาคืออะไรเขาเพียงแต่ว่าไม่ชอบโทสะ เวลาที่ไม่ชอบโทสะเขาจึงอยากจะนั่งเพื่อที่จะได้ไม่เกิดโทสะแต่ถ้าถามถึงเรื่องโลภะเขาไม่เห็นโทษเลยนี่คือความต่างกันของคนสมัยโน้นกับคนสมัยนี้
เท่าที่ฟังเนี่ยนะคะความคิดของคุณอุดมเนี่ยแกจะเอ่อเข้าใจว่าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเรียนสมาธิก่อนจึงได้วิปัสสนาเพราะนั้นสมาธิก็คือบาทของวิปัสสนาอยากจะให้อาจารย์ขยายอันนี้เนี่ยค่ะ
คนละเรื่องเลยนะคะคือว่าความสงบเป็นความสงบค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งโน้นก็มีผู้ที่ได้บำเพ็ญสมถภาวนาแล้วก็เป็นผู้ที่ถึงฌานเนี่ยมาก แต่พวกที่ได้ฌานนั้นเองไม่ใช่ว่าจะได้วิปัสสนา เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีการฟังพระธรรมนะคะแล้วก็อบรมเจริญสติปัฏฐานเรื่องของฌานก็เรื่องของฌานไป แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่บุคคลเหล่านั้นได้ฟังพระธรรมแล้วก็ทรงแสดงหนทางว่าหนทางที่จะรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ คือรู้สภาพที่เป็นทุกขลักษณะนะคะที่เป็นอริยสัจจะที่กำลังเกิดดับมีหนทางเดียวเพราะเหตุว่าขณะนี้สภาพธรรมะเป็นอย่างนั้น ใครจะรู้หรือไม่รู้สภาพธรรมะก็เป็นอย่างนั้นเรากำลังบอกว่าขณะนี้สภาพธรรมะเกิดแล้วก็ดับจิตเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับจิตเกิดขึ้นได้ยินแล้วก็ดับนะคะสภาพธรรมะเป็นอย่างนี้ได้ฟังอย่างนี้ใครจะประจักษ์อย่างนี้หรือไม่ประจักษ์เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไปแต่ความจริงก็คือความจริง เพราะฉะนั้นเมื่อทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงแสดงโดยที่พวกที่อบรมเจริญสมถะภาวนาไม่มีโอกาสที่จะรู้อย่างนี้เลยถ้าไม่ฟัง เพราะฉะนั้นต้องฟังคำสอนของผู้ที่ตรัสรู้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่เคยอบรมเจริญสมถะมาก่อน แล้วก็ฟังคำสอนต้องเริ่มอบรมเจริญสติปัฏฐาน ถ้าไม่มีการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะปัญญาจะคลายความไม่รู้ในลักษณะที่เป็นนามธรรมรูปธรรมซึ่งไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเลยแต่เป็นธรรมะเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นจากการฟังเนี่ยนะคะก็ยังจะต้องมีปัจจัยคือสังขารขันธ์พอที่สัมมาสติจะระลึกและเมื่อระลึกแล้วก็ต้องศึกษาตัวจริงๆคือสภาพธรรมะเดี๋ยวนี้ให้เข้าใจลักษณะที่ต่างกันซึ่งเป็นนามธรรมก็เป็นนามธรรมรูปธรรมก็เป็นรูปธรรมคือต้องตั้งต้นใหม่ อบรมใหม่จนกว่าปัญญาจะพร้อมนะคะและเมื่อถึงกาละที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมก็ไม่ได้หมายความว่าจะประกอบด้วยฌานตามที่เคยได้แล้วแต่จะมีฌานจิตหมายความว่าองค์ของฌานเกิดร่วมด้วยหรือไม่มีองค์ของฌานเกิดร่วมด้วยก็ตามกำลังของการสะสมแต่ว่าต้องตั้งต้นศึกษาลักษณะของสภาพธรรมะไม่ใช่ว่าอาศัยสมาธิระดับนั้นแล้วพอถึงเวลาก็วิปัสสนาก็เกิดเลยเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะไม่รู้เรื่องของนามธรรมและรูปธรรมในขณะนี้แล้วก็จะไปประจักษ์การเกิดดับ
ครับขออนุญาตครับคืออย่างนี้นะฮะที่ความเข้าใจของผมคือทำสมาธิให้มีสติตั้งมั่นที่ดี ฉะนั้นการทำวิปัสสนาก็จะดีกว่าที่จะมาทำแบบตอนขณะที่ไม่มีสมาธิที่ดี
นี่คือความต้องการอันดับหนึ่งนะคะโดยที่ไม่รู้เลยว่าเรื่องละจะละตรงนี้ได้อย่างไร และถ้าไม่ใช่ปัญญาอะไรอะไรก็ละไม่ได้ค่ะ
ผมต้องการแค่เบื้องต้นครับ
คือ ค่ะคือโดยมากเนี่ยนะคะถ้าไม่ศึกษานะคะจริงๆเนี่ยเราจะถูกหลอกคือเข้าใจว่าสมาธิเป็นสติ
ครับ
ถ้าสามารถที่จะตอบได้เมื่อไหร่นะคะว่าสติไม่ใช่สมาธิ เมื่อนั้นเริ่มเข้าใจ อย่างที่เราใช้คำว่าใช้สติ เอาสติหรือจะทำสติหรือเจริญสติก็ตามแต่นะคะถ้ายังไม่รู้ลักษณะของสติทั้งหมดเป็นโมฆะ เราไปเอาสภาพธรรมะอย่างหนึ่งคือสมาธิมาเปลี่ยนชื่อใหม่ ว่าเนี่ยเรากำลังจะทำสติละเอาสมาธินั่นแหละมาทำสติ แต่เรายังไม่รู้ความต่างกันจริงๆของสติกับสมาธิซึ่งไม่เหมือนกันเลยค่ะและไม่ใช่ธรรมะอย่างเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นสติเป็นสติสมาธิเป็นสมาธิถ้าเจริญสติปัฏฐานเนี่ยไม่ใช่เจริญสมาธิปัฏฐาน คำนี้มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะคะเฉพาะสติเท่านั้นที่เป็นสติปัฏฐานที่เป็นมรรคมีองค์แปดไม่ใช่สมาธิปัฏฐานไม่ใช่สัญญาปัฏฐานไปจำวัดแล้วก็มาคิดก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการศึกษาโดยละเอียดจริงๆค่ะและต้องรู้ว่าถ้าไม่ศึกษาโดยละเอียดนะคะเราก็เข้าใจผิดได้อย่างสติกับสมาธิเนี่ยค่ะ ยังคิดว่าเป็นอันเดียวกันหรือยังคิดว่าใช้สองชื่อคือพอเป็นสมาธิไปไปก็เป็นสติ แต่ถ้าสามารถที่จะบอกได้นะคะว่าสติไม่ใช่สมาธิอันนั้นคือเริ่มเข้าใจถูก ถ้ายังไม่เข้าใจเราก็ศึกษาให้เข้าใจขึ้นจนกว่าจะมีความเข้าใจ แต่เรื่องธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องเราทำแน่นอนค่ะปฏิปตินะคะเป็นสภาพธรรมะที่ถึงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะทีละหนึ่งอย่างในขณะนี้โดยสติและมรรคองค์อื่นนั่นเองที่เกิดร่วมกันและเรื่องสมาธิก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าสมาธิเกิดกับจิตทุกขณะอยู่แล้ว แต่ว่าสมาธิมีสองอย่างที่จะต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะคือมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิถ้าเราแยกยังไม่ออกเราเข้าใจว่าเป็นสัมมาสมาธิแต่ว่าความจริงเป็นมิจฉาสมาธิได้ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าสัมมาสมาธิคืออย่างไรมิจฉาสมาธิคืออย่างไร ถ้าสามารถบอกได้นะคะว่ามิจฉาสมาธิคืออย่างไรนั่นคือเรามีสัมมาสมาธิ ถ้าตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ระหว่างมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิก็หมายความว่ายังเป็นมิจฉาสมาธิอยู่จนกว่าเมื่อไรบอกได้ว่ามิจฉาสมาธิคืออย่างไรเมื่อนั้นคือรู้จักสัมมาสมาธิ
ท่านอาจารย์ครับฟังท่านอาจารย์มาตั้งแต่ต้นก็ ก็เข้าใจนะครับว่า ในขณะที่เรา ไปนั่งสมาธินี่ เรากำลังเห็นโทษของโทสะ ซึ่งกำลังเดือดร้อนวุ่นวายหรือกังวลใจอะไรถ้าไปนั่งแล้วมันรู้สึก มันสงบตามความเข้าใจของของกระผมนะฮะ ทีนี้ท่านอาจารย์บอกว่า เห็นโทษของโทสะแต่ไม่เห็นโทษของโลภะ
คนสมัยนี้ไม่ใช่ปัญญาไงคะเขามีโลภะในความต้องการ
ครับไม่ใช่ปัญญา
เขามีโทสะในความไม่สงบของจิตความวุ่นวายต่างๆโทมนัสหรือความรู้สึกที่เป็นทุกข์
อยากให้อาจารย์ช่วยชี้ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าที่ผมหนีความวุ่นวายแล้วไปนั่งสมาธิเนี่ยมันก็ไม่มีโลภะอะไรตามความเข้าใจของกระผมนะฮะถ้าคิดง่ายๆแบบนั้นตอนนี้ที่ไปนั่งแล้วเป็นโลภะอย่างไร
ถ้าเรียนวิถีจิตจะทราบได้เลยนะคะว่าหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยจิตจะต้องเป็นกุศลหรืออกุศล และมีใครจะตอบได้ไหมคะว่าพอเห็นแล้วเป็นกุศล
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ตรงนี้ว่าไปนั่งแล้วเป็นโลภะ ก็เท่ากับว่าเราได้ย้ายอารมณ์คือไม่ชอบอกุศลซึ่งเป็นโทสะแล้วก็ไปเอาอกุศลตัวใหม่ซึ่งเป็นโลภะ แล้วผมก็ไปนั่งเจริญโลภะเจริญให้มันตั้งมั่นให้อะไรต่ออะไรก็ถ้าเราไม่รู้ความจริงอย่างนี้ก็เป็นมิจฉาสมาธิ อย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ต้องรู้ด้วยตัวของเราเอง คือถึงฟังมานะคะก็ยังไม่ชัดเจนจนกว่าจะประสบด้วยตัวเราเองด้วยความเข้าใจว่าความเข้าใจของเราสามารถที่จะพิจารณาเห็นความต่างกันหรือเปล่า
ตรง
ให้อาจารย์ช่วยอธิบายที่ว่าสมาธิช่วยรักษาโรคได้
บางครั้งก็คิดว่า บางทีฟังธรรมะแล้วนี่ไม่ หมายความว่าไม่เห็นเกิดประโยชน์ตรงไหนเลยพูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เลยก็คิดไปเรื่อยๆว่ามันไม่เห็นจะเจอนานๆก็จะเจอธรรมะอันนึงที่บอกว่าฟังแล้วเออมีความรู้สึกที่ ในความคิดว่าเออเข้าใจนะเนี่ยนะถึงมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีเยอะแยะไปที่ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกับมันไม่ได้สอนอะไรเลยอย่างนั้น
อ่า ค่ะ
สุดท้ายนี้กระผมขออนุโมทนาผลบุญในการศึกษาภาษาทรูปห้านี้ และขอให้เป็นพลวปัจจัยให้เกิดปัญญาญาณ สามารถแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานเทอญ